อันยองสวัสดีทุกคนครับผมต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday นะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับผมคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับทุกๆคนที่ดูทาง Facebook และ YouTube เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับช่วงนี้ยอด Facebook กำลัง เติบโตในระดับหนึ่งเลยนะครับ YouTube ก็เช่นกันนะครับผมยังไงฝากติดตามทั้ง2ช่องทางเลยนะครับใครติดตาม Facebook และติดตามใน YouTube ด้วยใครติดตามใน YouTube ติดตามใน Facebook ด้วยเลยนะครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับมาว่ากันถึงคลิปนี้ครับผมจะขอพูดถึงเรื่อง ระบบนะอีกระบบหนึ่งซึ่งเป็นระบบใหม่นะครับผมสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมตอนนี้เกาหลีกำลังเปิดใช้ทดลองระบบใหม่นะครับผมก็คือระบบ Korea ETA นั่นเองนะครับผมหรือตัวย่อคือ K-ETA นั่นเองนะครับแล้ว K-ETA เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมมันเป็นระบบที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของเรานั่นเองของนักท่องเที่ยวที่เวลาจะเดินทางเข้าไปยังประเทศเกาหลีนะครับ K-ETA เนี่ยเขาย่อมาจาก Korea Electronic Travel Authorization นะครับเป็นระบบยืนยันตัวตนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับสำหรับการเดินทางนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับผมก่อนที่จะใช้ระบบ K-ETA เนี่ยเราจะต้อง กรอกใบผ่านเข้าเมืองตม.นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันตัวเองว่าเราเป็นใครอะไรยังไงเดินทางมาด้วยจุดประสงค์อะไรพักที่ไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนะแต่ต่อจากนี้ K-ETA เข้ามาเนี่ยเราไม่ต้องกรอกใบตม.แล้วครับให้มันยุ่งยากเสียเวลาซับซ้อนนะครับผมเราสามารถกรอกยืนยันลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับสามารถทำได้ตั้งแต่ที่ประเทศไทยเลยนะแล้วก็พอไปถึงเนี่ยมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งระบบ K-ETA เนี่ยจะสามารถใช้ได้กับประเทศที่สามารถเดินทางเข้าประเทศเกาหลีได้โดยไม่จำเป็นต้องขอวีซ่านะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมประเทศที่สามารถเดินทางเข้าไปที่เกาหลีได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าเนี่ยมีทั้งหมด112ประเทศนะครับแต่ด้วยหลังจากเหตุการณ์สถานการณ์ช่วงโควิดในช่วงนี้นะครับผมก็ประเทศต่างๆโดนยกเลิกวีซ่าไปนะครับทำให้เหลือเพียงแค่21ประเทศเท่านั้นที่สามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่านะครับและแน่นอนว่า21ประเทศนั้นไม่มีประเทศไทยนะครับต้องรอนะครับผมว่าเมื่อไหร่ทางเกาหลีจะสามารถอนุญาตให้คนไทยเดินทางเข้าไปยังเกาหลีได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพูดกันถึงข้อดีของระบบ K-ETA กันบ้างนะครับแน่นอนว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นการลดขั้นตอน ระดับหนึ่งเลยนะในการเดินทางเข้าไปยังประเทศเกาหลีของเรานะครับแน่นอนว่าสำหรับทางเราเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะเราไม่จำเป็นต้องไปรับใบตม.มาเขียนมากรอกไม่ต้องมานั่งกรอกบนเครื่องบินเปิดดูนู่นนี่นั่นข้อมูลแล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะลดขั้นตอนตรงนี้ไปได้หมดเลยนะครับซึ่งสะดวกมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเราสามารถเดินทางเข้าไปยังประเทศเกาหลีได้อย่างรวดเร็วง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะผมก็คือเป็นการคัดกรองนะประวัติการเดินทางของผู้ที่จะเดินทางเข้าไปยังเกาหลีนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนนะอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวนะครับผมก็อาจจะมีการลักลอบเข้าไปทำงานอย่างผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในส่วนของ K-ETA เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการคัดกรองประวัติของคนที่เข้าเดินทางนะครับผมว่าเนี่ยมีจุดประสงค์มาเพื่อเที่ยวจริงๆนู่นนี่นั่นมีเพราะว่ามันจะมีข้อมูลต่างๆที่อยู่ในระบบเนี่ยมากมายตอนเราสมัครระบบนั่นเองนะครับ สำหรับการสมัคร K-ETA นี้นะครับผมแน่นอนว่าเราสามารถสมัครได้ตั้งแต่ที่ประเทศไทยเลยนะครับโดยจะต้องสมัครก่อนเดินทาง 24 ชั่วโมงนะครับสมมติถ้าเราจะเดินทางวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ต้องสมัครภายในวันนี้ก่อนเที่ยงนั่นเองนะครับซึ่งระบบเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงในการยืนยันตัวตนยืนยันความถูกต้องของการสมัครและก็ส่งเป็นใบรับรอง K-ETA เข้ามาในอีเมลของเราเพราะฉะนั้นแล้วต้องสมัครก่อน 24 ชั่วโมงก่อนเดินทางนะ สำหรับหลักฐานที่ใช้ในการสมัคร K-ETA นะครับผมต้องบอกว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมแน่นอนว่าเป็นหลักฐานที่เรามีกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับอันดับแรกเลยก็คือหนังสือเดินทางที่ยังมีอายุอยู่นะครับผมแน่นอนว่ายังไงจะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีก็ต้องมีหนังสือเดินทางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สบายๆนะครับอย่างที่2นะครับผมก็คืออีเมลนั่นเองนะครับแน่นอนว่าทุกคนก็น่าจะมีอีเมลกันอยู่แล้วอันนี้ก็ใช้สำหรับล็อกอินนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับผมค่าธรรมเนียมในการสมัครเนี่ยจะอยู่ที่ 10,000 วอนนะครับก็แปรผันเป็นค่าเงินไทยตามช่วงนั้นๆที่เราสมัครละกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงทดลองเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับผมช่วงทดลองใช้นะจะสามารถสมัครได้โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถสมัครได้ถึงเดือนสิงหาคมเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเอกสารยืนยันรูปถ่ายใบหน้านั่นเองนะครับสามารถเตรียมไปเพื่อใช้ในการสมัครได้เลยนะครับ สำหรับการสมัคร K-ETA นี้นะครับผมแน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องสมัครทุกครั้งนะที่เวลาเดินทางนะครับผมไม่ใช่ว่าไป 10 ครั้งสมัคร 10 ครั้งเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าการสมัคร K-ETA 1 ครั้งเนี่ยจะมีอายุการใช้งานได้ทั้งหมด 2 ปีด้วยกันนะครับสมัครครั้งเดียวไปเที่ยวเกาหลีได้ยาวๆ 2 ปีเลยนะครับซึ่งจะบอกว่าข้อมูลต่างๆที่อยู่ในระบบเนี่ยมันก็จะ ส่งไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางเกาหลี เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับผมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล หรือว่าจะเป็นประวัตินู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ที่เป็นข้อมูลที่อยู่ในระบบนะครับผมมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยตัวเอง ถ้าจะเปลี่ยนแปลงต้องสมัครใหม่ ต้องยื่นใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องทำใหม่หลายครั้งก็ได้สำหรับคนที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรเลยนะครับผมก็สามารถสมัครครั้งเดียวใช้ได้ยาวนานถึง2ปีด้วยกันนะครับผมจะเดินทางเข้าไปยังประเทศเกาหลีกี่ครั้งก็ทำได้นั่นเองนะครับ มาถึงสุดท้ายนะครับผมในส่วนของการสมัครนะครับผมแน่นอนว่าสามารถเข้าไปสมัครได้ทั้งทางเว็บไซต์และทางแอปพลิเคชันนะครับเป็นการสมัครผ่านทางออนไลน์นะครับเพราะว่าระบบมันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ www.keta.go.kr นะครับหรือว่าทางแอปพลิเคชันก็ได้นะครับผม K-ETA นะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับนะที่ขึ้นรูปให้ปิ้งอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถสมัครได้เช่นกันหรือใครสะดวกสมัครทางเว็บไซต์ก็สมัครทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ K-ETA นะครับผมหรือ Korea Electronic Travel Authorization นะครับเป็นระบบยืนยันตัวตนนักท่องเที่ยวแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวก็รู้สึกโอเคนะครับผมกับ ระบบแบบนี้นะครับผมที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนะครับสามารถเดินทางเข้าไปในประเทศเกาหลีได้โดยง่ายนะครับและก็เขาเรียกว่าทำให้การทำงานของตม.เนี่ยง่ายขึ้นด้วยนะครับยังไงถ้าสนใจก็ศึกษาไว้ก่อนละกันนะครับผมส่วนการสมัครยังไง ทางประเทศไทยต้องรอนะครับผมให้เกาหลีเนี่ยเปิดฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวนะครับผมสามารถเดินทางเข้ายังเกาหลีได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่าเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็อาจจะต้องร้องเพลงรอไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามีแค่21ประเทศเท่านั้นที่สามารถเข้าเกาหลีได้นะครับอ่ะโอเคครับผมประมาณนี้นี่คือ K-ETA ครับผมท่านชอบยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับรวมถึง Subscribe นะครับผมกด Follow กดติดตาม Facebook Fanpage นะครับ YouTube Subscribe นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับแล้วคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะผมจะมีอะไรเรื่องของเกาหลีมาฝากอีกรอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอันยอง